สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยกลางวันและกลางคืนนะคะ ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาล3นะคะ ก็พบกับครูบุ๋มอีกแล้ว วันนี้ครูบุ๋มจะมาให้ความรู้อะไรกับเด็กๆบ้าง หน่วยการเรียนรู้ของเราคุณครูจะสอนอะไรบ้าง ไปพบกันเลยค่ะ ครูบุ๋มก็จะมีคำคล้องจองมาท่องให้เด็กๆฟังนะคะคำคล้องจองเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะคะ ดวงอาทิตย์นั้นอยู่กลางวัน ส่วนดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นขึ้นพร้อมกันนะ อันนี้นะคะคือคำคล้องจองกับหน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ มาถึงในเรื่องของลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์ก็คือก็จะขึ้นตอนกลางวันนะคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ก็คือจะเป็นทรงกลมนะคะ มีสีออกส้มๆแดงๆนะคะ มีแสงสว่างมหาศาลมากนะคะ เราไม่สามารถเอาสายตาของเราไปมองดวงอาทิตย์ได้แบบนานๆนะคะ เพราะว่ามันจะปวดตามากนะคะ แล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยมีพลังงานความร้อนนะคะ ค่ะ มาถึงลักษณะของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะมีลักษณะทรงกลมเหมือนกันนะคะ มีสีขาวออกเทาๆนะคะ มีส่องแสงสว่างได้เล็กน้อยไม่เหมือนดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็พื้นผิวของดวงจันทร์เขาจะขรุขระนะคะ แล้วก็มีหลุมนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองเห็นดวงจันทร์ แค่ครึ่งเสี้ยวนะคะ หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ มาถึงในเรื่องความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนนะคะสำหรับในเวลากลางวันเนี่ยเราจะมีดวงอาทิตย์เสมอเลยนะคะ กลางวันเนี่ยจะมีแสงสว่างมากนะคะ แล้วก็เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีนะคะทำให้โลกเนี่ยอุ่นขึ้นอุ่นจนร้อนเลยค่ะ เพราะว่า พระอาทิตย์มีพลังงานความร้อนสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์เนี่ยตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันนะคะสำหรับเวลากลางวันนะคะ ในส่วนของกลางคืนนะคะ กลางคืนเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอะ กลางคืนเนี่ยจะมีดวงจันทร์ เสมอนะคะ แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีแสงสว่างแค่เล็กน้อยไม่เท่ากับดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือท้องฟ้าจะมืดมองเห็นไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเราจะมองเห็นดวงจันทร์กับดวงดาวได้นะคะ แล้วก็อากาศจะเย็นกว่าตอนกลางวันนะคะ แล้วก็กิจวัตรใน ตอนกลางคืนที่คนส่วนใหญ่เขาจะทำกันก็คือเป็นการพักผ่อนนะคะ แล้วก็มาถึงในเรื่องกิจวัตรประจำวันของเวลากลางวันนะคะ ที่คนส่วนใหญ่เขาทำกัน หรือว่าเด็กๆจะทำกันนั่นคืออย่างแรกเลยคือเด็กๆก็ตื่นนอนใช่ไหมคะ ตื่นนอนเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็ทานข้าวนะคะ เรียนหนังสือหรือว่าจะไปว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือส่วนใหญ่ที่เป็นกิจวัตรในเวลากลางวันสำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าเป็นสำหรับพ่อแม่เราก็คงต้องออกไปทำงานนะคะ มาถึงกิจวัตร ในเวลากลางคืนของเด็กๆกันนะคะ ก็คือ เราก็กลับจากโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เล่นเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำให้เรียบร้อย เราก็ทานข้าวกับพ่อกับแม่นะคะ ทำอะไรต่อ ดูหนัง ดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะ พอถึงเวลา ที่เราต้องนั่นแล้วก็คือเราก็ต้องเข้านอนนะคะ กิจวัตรหลักๆของเวลากลางคืนเลยก็คือนอนหลับพักผ่อนค่ะ สำหรับ ความสัมพันธ์ของช่วงเวลากลางวันกับกลางคืนนะคะ กลางวันเนี่ยจะใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า แสงอาทิตย์เนี่ยจะใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้มนุษย์ได้ใช้งานได้นะคะ แล้วก็แสงแดดจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะช่วย สังเคราะห์ให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ แสงแดดจากดวงอาทิตย์ก็ช่วยให้ ช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังให้แก่ สัตว์ได้นะคะ สำหรับ ในดวงจันทร์ก็คือเวลากลางคืนใช่ไหมคะ มันก็สามารถช่วยให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมกับคนกับพืชแล้วก็สัตว์ค่ะ ทีนี้เรามาลองดูกันมั่งไหมคะว่ามีสัตว์อะไรไหมที่ออกหากินตอนกลางคืน คุณครูเอามาฝากประมาณ 5 อย่าง อันดับแรกก็เลยหมาป่านะคะ หมาป่าก็หากินกลางคืน กบ ค้างคาว นกฮูกนะคะ แล้วก็งู สัตว์พวกนี้ส่วนมากเขาก็จะออกหากินในเวลากลางคืนเนาะ เมื่อมีสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืนแล้วนะคะ มันก็ต้องมีสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางวันบ้างนะคะ นั่นก็คือมีแมว มีสุนัขนะคะ มีแกะ มีช้าง มีหมู มีกระต่ายนะคะ แล้วก็มีไก่ อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะว่า เป็นสัตว์ที่แบบว่าออกหากินในเวลากลางวันนะคะ ยังมีสัตว์อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณครูไม่ได้เอามายกตัวอย่างให้เด็กๆดูเท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณครูเอา สาระการเรียนรู้หน่วยกลางวันกลางคืน ก็คือความแตกต่างระหว่างกลางวันกลางคืนมาให้เด็กๆฟังเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็มาถึงในกิจกรรมท้ายหน่วยของเรานะคะ ครูบุ๋มมีงานฝากเด็กๆ1ชิ้นก็คือให้เด็กๆ วาดกิจกรรมที่ทำในเวลากลางวัน 1 ภาพ แล้วก็กิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืน 1 ภาพ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูบุ๋มไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ออกไปไหนสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย